สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับคนไท-ยวนทำแล้วนะครับวันนี้ป่ามากินข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าในห้าง เจนุชอาหารตามสั่งครับอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆบ้านนะครับ สองล้อมาครับสองล้อใหญ่นะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้ กินอย่างดีครับไปสั่งเจนุชครับไปครับพี่น้องครับ
อันนี้แค่
โอ้ห้างนี้ดีงามพระราม20นี่ดูมีพจมานด้วยโอ
เอ้ยอย่าถ่ายได้เป้ล่า
ย
นะสด
พจมานนะฮักสุดเลย
อะไร
กินแมงเดีย
ผัดซีอิ๊วผัดไทย
เสร็จอย่างนี้
ได้เอานะ
โอ้เกะกะไม่กล้าไว้หัน หมูกรอบบ้า เฮ้ยกินผักดีกว่านะ เฮ้ยผัดมาทั่วใส่ไข่วะเฮ้ย
กินโบราณกันเด็ก
เออเอามาทั่วใส่ไข่ มาเจ้ากินไข่ไปสองหน่วยนะ
โบราณเหรอ
กินตะไคร้เด้
ผักเนี่ยไข่ป่านี่มีประโยชน์เจ๊เบ้าพจมาน
ผัดมะแตงใส่
อันนี้แท้กินนะต้อง
พจมานสว่างเป็นบางเวลาอุ้ยมีขนมหวานนะ
ผัดมะแตงใส่นั้นก็ได้
เฮ้ยผัดมาแต่งใส่ไข่ก็ดีเหมือนกันนะ
ถั่วงอกใส่เต้าหู้ก็ได้
แนะนำดีช่างป่าน เลยผู้จะกินแม่งเลย
งั้นใส่ถังแล้วใส่ ไหนก็ได้ใส่ในถังนี่ไง
นี่อาบน้ำไปยังเนี่ย
บอก
โอ้โห
อาบเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยอาบไปแล้วครับอาบเมื่อคืนโอ้ โอ้หมดเลย
ใครมาใส่ จาน
นี่ขนม นี่ข้าวเหนียวถั่วดำ12 บาท เฮ้ยบะหมี่เขา
แม่มาใส่สองลูกอะ
อ๋อข้าวเหนียวทุเรียนบะหมี่นะ
อะไรอะใช่อะ
ร้านนี้ร้านประจำนะครับ เฮ้ยสร้างมายังกินเมืองเนี้ย
ตามความเจอเด็ดไทยจังเลยอ่ะ
มาทัวใส่ไข่นะเคี้ยวบ่ค่อยดีด้วยว่ะ
เมื่อกี้เขาสั่งเองนะ กินอะไรลูกพี่
เอา เติมน้ำก่อน
โอ้โหบริการดีเว้ยร้านนี้ เฮ้ยทำไมใจแก้วเนี่ย
แก้วนั้นผมลวกอยู่มันยังไม่เสร็จ
อ๋อมีการลวกด้วยเฮ้ย
มันต้องฆ่าเชื้อ
พัดลมนี้สุดแล้วนะเนี่ย
ฮะ
เกียร์ 3สุดแล้วโอ้ยหมุนอย่าขาดใจ
ไม่พอนะเยอะแล้ว
นี่ทำนี่อย่างเงี้ยไอ้แม่วะ หมูกรอบ โอ้โหต้องบังเลยกัน นั่น
มีกับเขา
ปัดโถเอ้ยมีดีนะ
เอาไหมอ่ะตกลงเอาไหมอย่างนี้
โอ้โห แทบขาดใจกินแม่งดีวะ
เฮ้ย
โอ้ถอนใจว่ามีน้ำพริกกินนะ
โลครับผมนึกซื้อกาแฟไปฝากไอ้เจี๊ยบหน่อยอ่ะ
เอาพริกเท่านี้อ่อยตับ
ฝากลูกพี่
เออเขาบอกมาเวลามา
โอเค เขา
เขาก็
ลง
ไม่ได้ตำ
ตอนนี้ใช่ป่ะ
ต้องมีขนมเรามีแค่นี้อ่ะ
โหนี่เนี่ยหมูกรอบเลยนะ
มีหาได้ก็ซื้อดิ
มันต้องหมักหรือเปล่าหรือว่าไป
อะไรเนี่ย
ต้มเลย
ต้มแล้วก็ไปทอด
ต้มแล้วก็ไปใส่
นั่นโอ้ย
นี่
ต้มตากเม็ดหลายอย่าง
อันนี้อะไรไม่รู้แม่อันนี้เท่าไหร่
โอ้ ย
อะไร10 บาท
นี่นมอะไรรส
ใส่หม้อมาเลยเว้ย
ไหนมันไอ้กล้วย
ปิด
กูเห็นว่ากล้วยหมก
ปากเข้าไป
อร่อยนะแต่งรู้จะทำ
มัน อ้าว
คอย
อร่อยนะอร่อยก็เก็บไปกินเองอ่ะ
เอาอันนี้หิ้วไปหน่อยนึง
โดนพูด
อ้าวอร่อยก็เก็บไปกินเองไม่ต้องขายหรอก ดู
โดนพูดจะเจ้าอ่ะเดี๋ยว
นั่น
อะไรวะ
เจ้าเลย
อร่อยอร่อยแล้วไม่เก็บไว้ขายหมดแล้วเอาของ
โอ้ยเจ็บหลัง
อยากแบ่งปันเข้าใจไหมอยากแบ่งปัน
อร่อยกิน อ๋ออย่าไปกัน
โอ้โห พูดจาแบบคุณธรรมมากเลยยักษ์แบงปัน
แต่คิดตังค์นะ
เอาไม่เอา
แบงปันก็บ่ต้องคิดตังค์เด้อ
ต้องซื้อแล้วกัน
ตัดสินใจได้เราไปกินมานี่ผัดบุ้ง ผัดผักบุ้งใส่
แม่นี่นะ
หมูสับโอ้ใส่พริกน้อยเผ็ด
แม่ กินนะ
ลำลำ
ตังค์ละ
วีวีนั่นเป็นคนหน้าตาดีนะ
หนูสวยทุกคนรู้โลก
โอ้โหอย่าหัก
ทุกวัน
สวยทุกวันครับวีวีต้องสวยทุกวัน โอ้ย ไปไหนบ่ได้โควิด อยู่แถวบ้านเนี่ย
เอากระดูกหมูในตู้เย็นมาแม่ด้วย
ไปข้างนอกก็กลัวโควิดครับยุคนี้ครับ
กระดูกหมู เอาออกมาก่อน
ติดรุนแรงขึ้นทุกวันเลยเนาะ
โอ้มันรุนแรงขึ้นทุกวันเลยโควิดนี่ ใครไปใครมานี่บ่ฮู้เลยว่ามันติดใครมาบ้างนี่โอ้แล้ว
หัวโพโพ
อยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นาดีกว่าเว้ยพี่น้องเว้ย
หัวโพโพหักก็เป็นอะไรกันมากมาย แต่ไม่ให้เราเป็น
ว่ากันไป รักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีเว้ย เจียวก็นี่มีนะไม่ใช่บ่มีนะห้านนี่
มาถ่ายยูทูบเบอร์กับตำบุญแล้ว
เจียวพร้อม
ป้า ขายไม่กล้าหวยรุ่นสวยๆงามๆรุ่น
กะเพราเครื่องในไก่ไข่ดาว
นี่
ขายไม่กล้าหวยรุ่นสวยๆงามๆ
นี่ของผมเลยครับเนี่ย ใส่พริกไปก่อนแล้ว
อ๋อรีวิวเฮ้ยนุกดูรีวิวกับข้าวยุทธเหรอ
ผักบุ้ง
ไฟแดง
นี่สวยไปด้วยหมูสับโอ้โห
คือช่องมีคนเดือดเรื่องเยอะเลย
นี่ขยับขยับเนาะอย่าไปยุ่งหรอวะ
แม่ค้าคนสวย
โอ้โหอีเกก็มาวะโอ้โหแล้ว อีเกตื่นมาบนเยี่ยมอย่างเลยเนี่ย
แม่ค้าคนสวยมา
กาแฟ อาชีพแม่บ้าน
กินกาแฟกินกาแฟ
นั่นน้ำมันต้องอาบ
น้ำไม่ต้องอาบกินได้ เลย
กินเริ่มมาละ
นี่ก็ทรงจังเลย
อ้าวสวยด้วยผักบุ้ง
ที่แซวมาเมื่อวานไม่สั่งมา
เอ้ยนึกถึงจะไปซื้อปลางั้นนะ
โอ้โห ลำ
นี่
ป้าแดงไปให้อยู่ป้าแดง
โทรถามป้าตัวไหมสั่งกะเพราให้แม่ยัง
ซื้อมาแล้วสองใบ
โอ้ย
จะถามป้าตวนกะเพราแม่ได้สั่งยัง
กลัวไม่มีตัวก็เลยซื้อเลย
ไม่ต้อง นี่ โอ้โห เหยาะน้ำลงไปน้อยหนึ่งมันต้องเยอะไปนั่น นะ
อ๋อ
โอ้น่าจะ อร่อยแน่นอนครับ
อืม มุกต่างตรง
นีดต้องนีดต้องนีด ภาษาไท-ยวนนีด
โอ้ยวันนี้ปลาดุกกินไงดีวะ ปลาดุกนะกินไงดีนะ
เหมือนป่านั่นเลยนะ
เออ
ป่าสวายสวาย
แต่มันตัวใหญ่ไงมันก็เลย
ปลาดุกเลี้ยงยังว่านะ
อันนี้ อืม
เฮ้ยโหเสร็จเรียบร้อย โอ้แต่เขาหมอเบอร์ไม่อย่างวันนี้50
อืม
<laughs> ไม่กล้าถอนใจ ใครหุงนี่ช่างป่านหรือเปล่า
วี
โอ้หวีถ้าหุงข้าวดิบนะเดี๋ยวจะไปบอก
มาดีแล้วเนี่ยยายสี่แฉะเลยเนี่ย
วีมันหุงข้าวดีไว้แฉะดีเว้ย แวบ โอ้30 บาทครับ พี่น้องครับ30 บาท ดูหน้าตากัน30 บาทมา
บาท
โอ้โห30 บาท บานๆนะครับนี่
โอเค
หอมหรือว่าหอมหอมโอ้โหไปนั่งไหน ตากแดดฮ้อน
เอาทางนี้
บ่ไปอย่างบ่อย่างนี่ โอเค เฮ้ยเอาน้ำเคยมา
ไม่มี
กินข้าวบ่มีน้ำเคยบ่ลำ โอ้โห น่ากินไว้โอ้ยเดี๋ยวถอดหมวก
ซื้อนั้นมา
กินข้าวใส่หมวกเด็ดบาปพ่อแม่สอนไว้นะครับ เฮ้ยวันนี้มีหอมแดงด้วยเฮ้ย พริกลงไปน้อย
เสร็จแล้ว
เอ๊ะทำอะไรวะกระเทียมเอาตำไม่ตำกระเทียม
ตัดรอด ตัดรอด
โอ้โหไอ้ฮอน
ฮะร้อนไหม เอาแล้วแก้วน้ำด้วย นู่นน่ะ
เอาอะไรอะหนู
ยอด
แก้วใครอ่ะ
แก้วกับ
เรียบร้อยครับบะเหลือเลย อร่อยนะไม่ใช่หิว
จานเนี่ย ดีแล้ว
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนอ้าวงานงอกแล้ว ลืมหยิบตังค์มาโอ้
ข้างในไก่
เครื่องในไก่นะครับโอ้โห
เอาดูยะหลูน่ากินจัดอะ
โอ้โหนี่30 บาทใครอีกหน่วย
35
35ห้าเยนุชนะครับ ขี้บนน้อยแต่ก็ลำ
<laughs> ซอยหนองหลวงในวัดหนองหลวง
ซุ่มวัดหนองหลวงเข้ามาเจอโค้ง ศาลาประชาคมเลี้ยวซ้ายมาประมาณ100 เมตรอาหารอร่อยสะอาด แต่ตอนนี้ลืมเอาตังมาเจือไว้ก่อนนะ จบ